สวัสดีจ้า Hello，大家好，今日嚟煲湯俾大家睇，煲蓮藕，蓮藕湯啊！我哋浸嗰啲材料先，有呢個จะมาต้มซุปยาจีนนะคะ อันนี้เป็นบัวนะคะ กลีบบัวเป็นกลีบบัวแห้งนะคะ เราจะมาแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ 蓮子 今日煲湯，煲蓮藕湯，玉竹，蓮子玉竹。 落少少啊，大概咁樣啦。落啲蓮子，เราจะใส่เม็ดบัวนะ ไม่ได้เม็ดบัวแห้ง เราต้องแช่น้ำไว้ก่อนนะคะ แช่น้ำไว้ประมาณสัก 15 นาที 浸大概15分鐘啊。落啲蓮子落去，OK，係咁多，ก็จะใส่แค่นี้นะคะ ซุปยาจีนจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดเกาลัดนะคะ จะเป็นเกาลัด 呢個係栗子啊，買咗栗子。呢個浸水先啊，浸水先。浸水15分鐘啊，三樣有栗子嘅，有栗子，栗子咧就去咗皮嘅啦。อันนี้ก็จะเป็นเกาลัดที่เขาดิบนะคะ ไม่สุกนะคะ เราจะมาล้างน้ำก่อนจ้ะ ต้มซุปยาจีนจ้า โอเค ก็จะมีกระดูกหมู ซื้อกระดูกหมูมานะคะ เลีย 呢個係豬骨啊，我哋烚一烚佢先啊，豬骨啊。仲有啲อันนี้เป็นรากบัวนะคะ เป็นรากบัวนะคะ 蓮藕，我哋批皮切片佢啊，OK。而家咧就淥一淥佢先，淥呢個豬骨先。OK，我哋開火淥一淥豬骨先，凍水落就得㗎啦。น้ำไม่เดือดก็สามารถใส่ลงไปได้นะคะ เราจะต้มกระดูกหมูก่อนจ้ะ เราจะลวกกระดูกหมูก่อนนะคะ ลวกเอาสิ่งสกปรกออกไปจ้า 淥一淥佢先啊，俾啲污糟嗰啲雜質啊 ลวกเอาสิ่งสกปรกออกก่อนนะคะ OK，我哋批咗皮啦，批咗皮咧，蓮藕啊，我哋切啦。เราเอาเปลือกออกแล้วนะคะ เปลือกนะคะ ทีนี้เราจะมาหั่นเป็นชิ้นๆ นะคะ 切咗佢啊！เราจะมาหั่นนะคะ จะมาต้มซุปจ้ะ ต้มซุปยาจีนนะคะ หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้จ้า เพราะว่ามันเล็กนะคะ 切一切佢 หั่นเป็นชิ้นๆ โอเค 蓮藕啱啱好啊，蓮藕就唔算呢個就唔算老嘅，而家好難揾噶啦，而家啱啱好。โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมต้มจ้า โอเค 準備煲噶啦。โอเค ก็ลวกกระดูกหมูก่อนนะคะ 淥一淥豬骨先啊。เวลาเราลวกเนี่ยมันจะเป็นฟองออกมานะคะ จะมีเลือดมีอะไรนะคะ ก็มา淥一淥佢咧，烚一烚佢，佢就有啲污糟嘢，污糟嘢泡泡啊，有啲泡泡，有啲血出嚟啊，我嚟烚一烚佢。ลวกก่อนนะคะ มันจะได้สะอาดสะอาดจ้า ลวกพวกเลือด พวกมีฟองอะไรพวกนี้ พวกสกปรกนะคะ ออกมานะคะ แล้วลวกซะก่อน 淥一淥佢先啊。淥一淥咁啊，洗乾淨佢就得噶啦嚇。แล้วลวกเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปล้างน้ำให้สะอาดนะคะ ไปล้างน้ำอีกทีนะคะ ไปล้างน้ำนะคะ ให้มันสะอาดนะคะ โอเค เราจะไปล้างน้ำก่อนจ้ะ 洗乾淨先。เตรียมน้ำนะคะ น้ำครึ่งหม้อ ต้มน้ำให้เดือดก่อนจ้า 煮一啲水，煮得滾先嚇，放啲薑，一片薑落去先，ใส่ขิงเข้าไปหนึ่งแว่นก่อนนะคะ 水開始滾啦，開始滾啦啲水，น้ำเริ่มจะเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่เครื่องยาจีนลงไปจ้า 肉粥 百合、蓮子，我哋會放落去啊。อันนี้ก็จะเป็นยาจีนนะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปเลยจ้า 放落去。จากนั้นเราก็ใส่กระดูกหมูลงไปนะคะ 放啲豬骨落去。
จากนั้นก็ใส่รากบัวเข้าไปนะคะ ก็放啲蓮藕落去。 แล้วก็จะมีเม็ดเกาลัด 放啲蓮子啊，放啲栗子落去，放啲栗子落去。น้ำก็น้อยไปก็เพิ่มน้ำเข้าไปได้นะคะ 啲水啊少得滯啊，就放啲水落去啦。我就放啲水落去，太少啦啲水。น้ำน้อยไปนะคะ ใส่น้ำให้มันพอดีนะคะ น้ำประมาณนี้โอเค ค่อนหม้อนะคะ น้ำค่อนหม้อ ปล่อยให้เดือดพล่านก่อนนะคะ 等到佢滾咗之後先計時間啊。ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งจ้ะ หลังจากน้ำเดือดแล้วก็จับเวลาได้เลยนะคะ ชั่วโมงครึ่งจ้ะ 咁啊，開始滾之後咧就計時間個半鐘啊，煲個半鐘啊，大家啊。 OK，等到佢滾先。น้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ 啲水開始滾啦，可以計時間啊。個半鐘啊，煲個半鐘，ต้มประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงครึ่งผ่านไปเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะคะ 過咗個半鐘，我哋加啲鹽落去咧就完成㗎啦。我哋再睇啦個半鐘之後 โอเค เริ่มเดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาจับเวลาเลยจ้า โอเค 開始滾啦，計時間啦，大家。咁就冚蓋，ปิดฝานะคะ เดือดแล้วนะคะ หรี่ไฟอ่อนนะคะ ไฟกลางนะคะ 中火啊，開中火 中火 咁啊冚蓋，ปิดฝาไว้นะคะ หรี่ไฟกลางไว้นะคะ ไฟอ่อนไฟกลางนะคะ 開細火啊，中火 OK，咁就一陣再見。 มาจ้า ครบเวลาแล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยจ้า 夠鐘啦，夠鐘啦，你睇啲湯啦啊。 โอเค เราจะมาใส่เกลือนะคะ ใส่เฉพาะเกลือแค่นั้นเองนะคะ ผ่านไปแล้วชั่วโมงครึ่งนะคะ เราจะมาใส่เกลือ ใส่เฉพาะเกลือนะคะ ใส่เกลือ ใส่เกลือไปก่อน 1 ช้อนชา 1 ช้อนเล็กๆนะคะ 1 ช้อนเล็กๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมดูก่อนจ้า มา試一試味先นะ 睇夠唔夠味。สวยงามมากเลยจ้า 好靚啊！好靚啊！好靚啊！啲湯，試一試味先นะ ชิมดูก่อนนะคะ ใส่เกลืออีกนิดนึง จะ落多半斤鹽，ใส่อีกครึ่งช้อนชานะคะ นิดเดียวพอ 加多半斤糖，半斤鹽 OK。加多半斤鹽，即係ใส่ช้อนครึ่งนะคะ ชิมดูก่อน ใส่เพิ่มเกลือไปอีกนิดนึง ไม่มีความหวานนะคะ มันจะมีความออกมันๆ นัวๆ 好味 อร่อยมาก โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วจ้า ซุปของเราก็เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ 搞掂㗎啦啲湯。 โอเค 再見啦大家 ไปแล้วจ้า。